ตอนนี้หลายประเทศนะคะก็เริ่มมีมาตรการคว่ำบาตรกับทางกัมพูชาอย่างสหรัฐอย่างอังกฤษใช่ไหมคะล่าสุดเกาหลีใต้เองก็บอกว่าอย่างที่มีเรื่องของการบริหารจัดการน้ำร่วมกันนะคะที่มีการทำร่วมกันกับกัมพูชา
ค่ะ ค่ะ
กับไทยกับเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวล่าสุดไอ้ตัวโครงการจัดการน้ำนะคะ
อืม
ทางเกาหลีใต้โดยสถาบันนโยบายเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ที่เป็นหน่วยงานของรัฐนะคะก็บอกว่าตัดสินใจเลื่อนพิธีส่งมอบโครงการนี้ให้กับทางกัมพูชาที่เดิมในกำหนดการคือปลายปีนี้นะคะเลื่อนออกไปก่อนชั่วคราวคือเลื่อนไม่มีกำหนด
อืม ค่ะ
แต่ว่าโครงการแบบเดียวกันเนี่ยจะเดินหน้าต่อในประเทศอื่นๆความหมายคือไทยเวียดนามแล้วก็สปป.ลาวเนี่ยยังคงเดินหน้าต่อแต่ว่าระงับในกัมพูชาเอาไว้ก่อน
ค่ะ อา
สำนักข่าวยอนทัพเลยบอกว่าเกาหลีใต้เนี่ยมีโครงการความช่วยเหลือนะคะในการพัฒนาอย่างเป็นทางการอยู่หลายโครงการเลยในกัมพูชาแต่ว่าสถานการณ์ล่าสุดนะคะก็เลยทำให้ถูกจับตาจากสังคมในเกาหลีใต้อย่างชัดเจนซึ่งตอนนี้นะคะทางรัฐบาลของเกาหลีใต้ก็เลยบอกว่าพอมีเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยอะไรที่เคยเป็นความช่วยเหลือหรือเป็นโครงการต่างๆที่ทางเกาหลีใต้เคยมีการส่งไปช่วยเหลือสนับสนุนในกัมพูชาขอระงับไว้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ อา ก็เป็นท่าทีที่ชัดเจนค่ะ กดดันทางกัมพูชาเองด้วยนะ ไทยเองก็ ก็น่าจะทำเป็นรูปธรรม หลายๆโครงการนะที่เราช่วยกัมพูชาไป
ค่ะ
ส่วนไหนระงับได้ก็ควรระงับค่ะ
อืม
นะ เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะค่ะ
มาพูดถึงเรื่องของการสร้างรั้วนะคะคุณเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ
อืม
โพสต์ภาพการขนย้ายบังเกอร์นะคะและระบุข้อความบอกว่าบังเกอร์จากแผ่นคอนกรีตพรีคาสต์ถูกส่งไปช่วยพื้นที่ชายแดนเพิ่มความมั่นใจในความปลอดภัยกับคนในชุมชนซึ่งตัวพรีคาสต์นี้นะคะเป็นนวัตกรรมคอนกรีตเสริมเหล็กที่แข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกสูงก็พูดถึงรายละเอียดของตัวกำแพงนี้นะคะแล้วบอกว่าจากเดิมที่ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นที่อยู่อาศัยวันนี้เราได้ปรับให้กลายเป็นสิ่งที่ช่วยป้องกันภัยในพื้นที่อำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็เป็นพื้นที่ต้องเฝ้าระวังบังเกอร์ที่ส่งไปช่วยได้ช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยกับคนในชุมชนว่าบังเกอร์ของเราแข็งแรงมั่นคงและดูแลทุกคนในพื้นที่
อืม นี่ก็ต้องชื่นชมนะ เพราะว่าทางแสนสิริก็ทำมาตลอดนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นจากฝั่งของเอกชน
ใช่ค่ะ อดีตนายกค่ะ คุณเศรษฐาทวีสินค่ะ อ่ะ มาพูดถึงบรรยากาศการเลือกตั้งซ่อมที่กาญจนบุรีกันบ้างนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ก็เป็นไปตามคาดค่ะ เป็นการแข่งกันระหว่างสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยและสีแดงพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
สีน้ำเงินคว้าชัยมาได้ค่ะ บรรยากาศการเลือกตั้งสสกาญจนบุรีนะคะ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาแต่ละหน่วยก็เริ่มนับคะแนนกันหลังจากปิดหีบค่ะ มีการรายงานผลคะแนนแบบเรียลไทม์ในแต่ละหน่วยก็มีตัวแทนของผู้สมัครและประชาชนให้ความสนใจ กระทั่งช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยพร้อมด้วยคุณชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีค่ะสมาชิกพรรคของพรรคภูมิใจไทยนะคะแล้วก็ยังมีของพรรครวมไทยสร้างชาติมาด้วยนะเดินทางลงพื้นที่ไปยังบ้านของคุณวิสุดาซึ่งเปิดเป็นศูนย์ประสานงานพรรคค่ะเพื่อมาให้กำลังใจแล้วก็ประกาศชัยชนะในการเลือกตั้งครั้งนี้คุณอนุทินก็กล่าวแสดงความยินดีกับคุณวิสุดาพร้อมกับกล่าวว่าการได้รับชัยชนะเลือกตั้งครั้งนี้ของผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยก็ถือเป็นเรื่องน่ายินดีแต่นั่นก็หมายความว่าต่อจากนี้ผู้สมัครของพรรคต้องทุ่มเททำงานหนักมากขึ้นค่ะ
สิ่งที่จะทำให้ชนะก็คือ ความทุ่มเทที่เราจะต้องตอบแทน พี่น้องประชาชน สิ่งที่จะทำให้ชนะก็คือความทุ่มเทที่เราจะต้องตอบแทนพี่น้องประชาชนที่ที่เลือก วิสุดามามันวิสุดายังมีงานทำอีกเยอะ ที่จะต้องทำให้ ประชาชนเนี่ยไว้วางใจแล้วก็ทำให้เขากลับมาอีกเพราะอย่าลืมว่าสิ้นเดือนมกราคมก็ยุบสภาแล้ว นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็น เวทีโหมโรงให้กับ วิสุดา นะครับแล้วก็ พอปีหน้าเลือกตั้ง อันนี้ก็จะไม่ได้สู้กับพรรคใดพรรคหนึ่งแล้วจะต้องสู้กับอีกหลายๆพรรคเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีความพร้อมอย่างเต็มที่ชัยชนะครั้งนี้เป็นความภาคภูมิใจดีใจจริงทุกคนดีใจภาคภูมิใจแต่ว่า ไม่ใช่หมายความว่าเออเสร็จแล้วก็ยังไงก็ได้ ต้องต้องทำงานตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเพื่อตอบแทนพระคุณของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อืมโดยภาพรวมก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะคะโดยทางกกต.เผยค่ะบอกว่าภาพรวมเลือกตั้งซ่อมที่กาญจนบุรีออกมาใช้สิทธิ์เป็นไปตามเป้าแล้วก็มีมีเหตุให้กังวลแม้การแข่งขันจะเข้มข้นและนี่ก็คือผลคะแนนนะคะสีน้ำเงิน ห้าหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบแปด คะแนนค่ะ
ค่ะ
ส่วนพรรคเพื่อไทยสีแดง สามหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ คะแนนค่ะ
ทิ้งขาดเลยนะคะ
อืม ค่ะอ่าตามต่อภารกิจท่านนายกนะคะเมื่อวานนี้ไปหลายที่ค่ะหนึ่งในนั้นนะคะท่านก็ไปขึ้นเวทีแพทยสภา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปาฐกถาธรรมาภิบาลทางการแพทย์และท่านก็ย้ำด้วยบอกว่าฟอกไตฟรีทั้งหมดต้องกลับมาแล้วก็บอกว่าระบบสุขภาพไทยต้องตั้งอยู่บนความยั่งยืนนะคะ นี่เป็นภาพบรรยากาศของงานค่ะเมื่อวานนี้
อะไรที่ให้แล้วเอาคืนไม่ได้ อะไรที่ให้ประชาชนแล้วไม่สามารถเอาคืนได้มันเคยมีอยู่ช่วงหนึ่งบอกฟอกไตเนี่ยจะกลับไปจะจากฟอกฟรีหมด ในสมัยผมก็จะเอากลับไป ฟอกฟรีเฉพาะ เข้าหน้าท้องแต่เข้าทางแขนเนี่ยไม่ให้ฟรีตายเลยครับถ้าเราไปดึงกลับมาผมก็ต้องบอกทางท่านรัฐมนตรีว่ายังไงต้อง reinstall นี่ policy นี้กลับไปต้องฟอกไตฟรีคนไทยต้องรักษาฟรีทุกโรคอันนี้มันเป็นมันเป็น mission มันเป็นเป้าหมายของเรา แล้วผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีก็คงเห็นสภาพแล้วถ้าไปดึงตรงนี้กลับมาเนี่ยนะครับ คนไทยจะประสบความลำบากอีกมหาศาลค่ารถค่ารา นะเฉลี่ยครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อาทิตย์ละสองครั้งเดือนละแปดครั้ง ลูกหลานทำมาหากินเท่าไหร่ก็ต้องมารักษา คนที่บ้านหมดซึ่งเราปล่อยให้มันเกิดเหตุเช่นนั้นไม่ได้
นี่ค่ะเรื่องของการฟอกไตฟรีนะคะก็ได้มอบให้กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจัดการก็ยืนยันจะนำกลับมาแน่นอนนะคะนอกจากนี้ค่ะท่านนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินค่ะก็ไปร่วมงานค่ะเปิดงานประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงรอบชิงชนะเลิศมีบางช่วงท่านเป่าแซกโซโฟนด้วยโอ้โหเรียกเสียงปรบมือ
ค่ะ
นี
นี่่
พี่ใหญ่ก็ปรบด้วยเพราะว่าชื่นชอบเพลงนี้ <laughs> อ้าวท่านเป่าเพลงอะไรอ่ะเดี๋ยวไปฟังกันหน่อยค่ะ
ค่ะ
โอ้โหเพลงลาวดวงเดือนค่ะ
ค่ะ
ท่านเป่านะคะโครงการเยาวชนสืบสานรักเพลงไทยจัดโดยสำนักงานพระคลังข้างที่ซีซั่นสองค่ะปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงรอบชิงชนะเลิศด้วยนะคะมีบางช่วงค่ะที่ไมโครโฟนได้ขัดข้องและดับทั้งงาน เมื่อแก้ไขเรียบร้อยท่านนายกบอกติดตลกบอกว่าเนี่ยก็เข้ากับสุภาษิตนะมันไม่มีบารมีไม่เกิด
<laughs>
<laughs> นี่สีสันบรรยากาศงานเมื่อวานค่ะ
ค่ะ
โอ้เป่าแซกโซโฟนกับวงดนตรีในเพลงลาวดวงเดือนค่ะเรียกเสียงปรบมือนะ
อืม
แล้วร้องให้ถูกจังหวะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นพื้นฐาน
ช่วงนี้
ค่ะ
ท่านก็เดินสายนะคะ แต่ละงาน
มีสีสันนะเป็นท่านนายกที่มีสีสันแซกโซโฟนนี้ท่านเป่ามานานแล้ว
เออ ใช่ค่ะ
แซกโซโฟนร้องเพลงแล้วก็เล่นเปียโนเล่นอิเล็กโทนได้หมดเป่าขลุ่ยก็ได้
อา ค่ะ โอ้ พี่ใหญ่นี่แฟนพันธุ์แท้นะคะเนี่ย <laughs> แฟนตัวยง <laughs> ค่ะ
<laughs> ตามทุกคลิป
ฉลองครบรอบ ห้า ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สินค้า Top News ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล หก ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รางวัล
และวอชเชอร์ทัวร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ รางวัล
รวมมูลค่ากว่า ห้า ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร ศูนย์ สอง สี่ แปด หนึ่ง ห้า หก เจ็ด เจ็ด หรือ ไลน์ แอท Top Shopping พิเศษโปรโมชั่นถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อ member ทุก สอง ใบ รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์